ภาพได้เลย ดอกไม้วางน้ำอบพรมนะครับ เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้หนึ่งสองดอกได้ครับ คนน้อย ถ้าคนมากคนละดอกได้ครับ ส่วนท่านใดจะร่วมบริจาคซื้อที่ให้คนตายก็ใส่พานได้นะครับ ดอกไม้วางน้ำอบพรมนะครับ เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้นะครับเหรียญเทใส่ไปเลย ด้านขวามือมองไปริมฝั่งเป็นวัดอโศการามนะครับอ่า
ต้องลงไปเนี่ย มันต้องเก็บเจ็ดเหรียญนะครับ
อ่าไม่ไม่เจ็ดเหรียญนะส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะทำบุญร่วมกันนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน
ต้องโยนไปในน้ำนะครับ
ไม่ไม่โยนโยนน้ำแค่เจ็ดเหรียญนะครับใส่พานเลยใส่พานเลยครับอ่า
อ๋อใส่ใส่หมดเลยได้
อ่าได้ได้ครับผม
เก็บไว้เจ็ดเหรียญเก็บไว้เจ็ดเหรียญ
อ่า ครับ เหรียญอะไรก็ได้ครับ